อ่ะ
เป็นน้อย
สรุปว่าเราที่ช่างเขาอ่าส่งมาให้เราตั้งมาก็ถูกนะครับให้ช่างนายดูให้แล้ว ตอนนี้ก็ ไฟหัวทงหัวเทียนอะไรก็มาหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นแก้วาล์ววาล์วยันสองตัวเลย
ครับของตัว
อืม
กำลัง
นี่ก็ช่างนายก็ อ่ากำลังจะทำการตั้งวาล์วให้ครับผม สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กดัมซิ่งครับผม แล้วก็สวัสดีไปทางแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับของ เอ็กดัมซิ่ง นะครับ แล้วก็ยังติดตามนะครับผม กับเครื่อง ของพี่วงครับ น่าจะได้ฟังเสียงนะช่างนายมา ถึงขนาดนี้แล้ว <laughs> ก็ สรุปว่า วาล์วยันครับตอนนี้ก็ช่างนายก็กำลังจะตั้งวาล์วให้ครับผม อ่ะวาล์วยันทั้งสองตัวเลย
ได้ได้ถอดฝาดูไหม
ฟ้าไหน
ฝาสูบ
ไม่ได้ถอดแล้วพี่
อ๋อ เดี๋ยวลอง
ถ้าถอดต้องยกเครื่องลงแล้ว
<laughs>
ตัวมันติดเด้
ติดอ่ะ
เออ
ถอดยังยากอะรุ่นนี้
ใช่ไหม
ใช่อันนั้นต้องยกลงมัน
ของของพี่นายเหรอ
ครับ
ตอนนี้พกระบบไฟ อะไรก็มาครบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการตั้งวาล์ว อัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ เอฟ ซี บางท่านเขาก็อยากเห็นตอนเวลาติดแล้ว ให้กำลังใจพี่วงเยอะครับ นี่ช่างนายเขามาทำให้ก็มาด้วยใจใช่ไหมพี่
ครับไม่ได้คิดตังค์
ไม่ได้คิดค่าอะไรมาด้วยใจครับก็นี่แหละสะพานบุญครับทำงะทำแบบนี้เราก็ได้บุญครับ
เพราะแกก็ทำสายนี้มานานแล้ว
ใช่ไหม
ในทำอยู่ในพื้นที่อยู่
มีตรงมีทริปอะไรก็ไป
ใช่ไหมอ๋อไปทริปด้วยนี่
ครับ
ทริปทริปรถอะไรพี่
ไปกลุ่ม ช็อปเปอร์พวกอะไรหน้ายาวพวกเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
ไป กลุ่มพี่ๆ
พกคาราวานอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อะไรนะครับ
อ๋อไป
พวกแบบออกคาราวานแบบ
ใช่ช่วยช่วยพวกโรงเรียนพวก
อันนี้ อ๋อ
โรงพยาบาลอะไรเนี่ย
อ๋อ
เป็นกลุ่ม
ก็เหมือนกันแหละ <laughs> เราก็สายบุญด้วยกันครับ
อ๋อครับ
พอดีว่าช่างนายเข้ามาเมื่อวานครับก็มาดูสถานการณ์แล้วถ้ามีอะไรเขาบอกว่าให้โทรตามครับเดี๋ยวมาทำให้ ก็แกก็เคยทำแบบนี้มาหลายเครื่องนะครับห้าหกเครื่องแล้ว
พี่มีตัว
เอาอะไร
หมุนการไฟ
นี่ครับ
หมุนจานไฟเบอร์สิบสี่
ดันยังไงเลย ดันนะ
ดันดันตรงไหน
ดันเนี่ยดันหัวเนี่ย
อ๋อดันหัวไว้ใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่มีนะ
เบอร์สิบเยอะแยะ คือดันดัน
ก็ไป หามาเปลี่ยนใหม่
คือดันล็อกไว้
สรุปว่าตัวตั้งนี่สปริง
ใช่
เออเอาเข้าใจแล้ว
น่าจะ จะขาดครับ
เอาเอาเบอร์สิบเนาะเบอร์แปดก็ได้มั้ง
เดี๋ยวลองดูก่อน
ลองลองดูก่อนอ่ะ นี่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  ตัวนั้นตัวนั้นไว้หมุนนี่ขนาดเดียวกัน
มัน มันสั้นพี่
โอ้อ๋อตรงยาวหน่อยนะใช่ไหม
เดี๋ยวลองดู
แป๊บนึงนี่นี่ยาวก็มี เยอะแยะเลยนี่น็อต
เสียปิงข้างใน
สปริงเสีย
ปิงข้างในเสีย
ยาว ถึงไหมขนาดนี้ดู
ได้เดี๋ยวลองดู
อ๋อดันแก้ไขไว้ก่อน
ไม่ให้มันดันกลับเนี่ยนะ
เออเข้าใจละ
อืม ต้องมีตัวเมียล็อกตัวนี้ตัวนี้
อ๋อตัวเมียด้วยเนาะ แป๊บนึง
นี่ครับดัดแปลงครับ
ก็ไปหามาเปลี่ยน
เดี๋ยวค่อยหามาเปลี่ยนพี่
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนครับมันมัน
ไงมันก็ต้องได้แกะโซ่ล้อลิ้นออกอยู่แล้วแหละ
ให้ให้แต่มันติดก่อนอ่ะ
เนาะ
อืม
นี่
เปลี่ยนโซ่ใหม่
มันต้องได้เปลี่ยนใส่อันใหม่อยู่ดีเลย
มันต้องเข้าท่าไหลมาก็ค่อยเปลี่ยนให้มันติดก่อนใช่ไหม
เอา
เอาตามนั่นแหละตามช่างทำนั่นแหละ เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ไงไม่เคยรู้เพิ่งรู้
อ๋อมันสามารถที่ที่มันถอยเลยใช่ไหม
อืม ติดกาวไหมในช่าง
ครับปกติถ้ามีสปริงมันจะดันของมันอัตโนมัติอะ
อืม
ดันดันไว้อย่างเงี้ย
ดันแบบไม่ให้มันถอย
พอเราดึงปล่อยมันก็ดันไปคือกด กดโซ่ นี่ไหม ตร <laughs> ตั้งไว้เลย โอ้โซ่โซ่มัน
อู้ ไปลองขับมาเมื่อกี้ครับบอกเลยว่าแรงมาก อือ
โอ้วันนี้สี่คลิปแล้ว
นี่ครับขึ้นป่านี่ก็สนุกสนานเลยครับแบบนี้
วันนี้สี่คลิปแล้ววันนี้
แม่น
เบลอแล้ว
นี่ครับตั้งวาล์ว
แคบ
ใหม่ ฮะ
แคบ
มันแค่มันทำยากเนาะ ที่มันจำกัดครับ นี่ครับการตั้งวาล์วนะครับ ค่อนข้างจะทรมานนิดหน่อยครับทรมานกับช่าง แต่ก็ช่างของเราก็
เนื้อที่มันอับด้วยเด้เนาะ
ช่างของเราก็ช่วยเต็มที่ครับ
ถ้าอย่างมอไซค์มันก็ยังตั้งง่ายได้นี่อย่างนี้นะ นี่มันที่อับมันยากหน่อย
โอ้ถ้าช่างนายมาเร็วกว่านี้ก็ถือว่าเช็คแดงล่างก่อนขึ้นแล้วนี่ <laughs>
เป็นซิมไม่ได้มาอีก
อืม
เป็นซิมไม่ได้มา ได้ได้ประมาณนี้แหละ
นี่นี่จะให้วาล์วมันแบบ เยื่อนเคลื่อนได้หน่อยหนึ่งใช่ไหม
ครับ
อืม
ถ้าถ้าห่างเกินมันก็ดัง
กัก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 ขึ้นมา
ต้องพอดี แต่ละรุ่นมันมีสเปคของมันถ้ามาตรฐานนะ
วิธีการแบบว่าห่างกี่มิลอะไรแบบเนี้ยเหรอ
ครับแต่ละรุ่นมันจะมีบอก
อืม
เพราะว่าเวลาร้อนไปมันยืดตัวขยายตัว
เหรอ
ครับ แต่ถ้าเราเคยตั้งแล้วมัน
พี่วง
กะ
โอ้ บอกเลยเครื่องเนี้ยลากรถพี่ได้สบายอ่ะ
ใช่
โอ้
<laughs>
ผมไปขับมาเมื่อกี้โว้ยพี่
เครื่องแต่ละเครื่องมันไม่เหมือนกันหรอกเครื่องช่างกับเครื่องเราซื้อมากี่
สุดยอดอ่ะ
จากอู่เนาะมันจะเหมือนกันยังไง
โอ้ก็
แต่งแคมเลยเด้คันนี้ <laughs> เคยแต่นี่บอ
เอ อ เห็นว่านั่นเขาทำแล้วเนาะก็ทำประจำใช่ไหมล่ะแล้วเราเพิ่งซื้อมายังไม่ได้อะไรเลย
<laughs> แต่งแคมด้วยเนาะ
เครื่องน่าจะแน่นดีเนาะช่างเนาะแน่นไหมเครื่อง
นะ
ดูการสตาร์ทว่าวูนฟึดเปี้ย
ต้อง ต้องลองดู แต่แต่ถ้าอยากดูมันแน่นดีอยู่
ของเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยมาหลวมขนาดไหนยังไม่รู้เลย
ต้องลองติดเครื่องดูว่ามันรวม
ว่าแต่ยังไงเนาะ
มันหลวมแล้วอย่างนี้เนาะ
ไม่น่ารวมหรอกเพราะว่า ฮะ
มันหลวมแล้วอย่างนี้เนาะเพราะว่ากดมันไม่
มันก็
ไม่น่ารวมหรอก
กด
มันไม่ค่อยอัดเท่าไหร่
มันแน่นอยู่ฟิตอยู่
ตอนกดอะช่างลองกดดูมันก็แน่นอยู่ดิ
ก็ตอนแรกมันยันไง มันก็เลย
แน่น
ไม่ค่อยแน่นนั่น
มันก็เลยไม่ค่อยอัด
นั่น
มันก็ตามนั่นแหละถึงเขาจะเก่าแต่มันเครื่องของช่างเนาะ <laughs> เราถึงจะมาใหม่ก็ เครื่องอะไรก็ยังไม่รู้เนาะ ใช่ไหมล่ะอันนั้นเขาเช็คดีแล้วอยู่ตัวแล้ว นี่ไปไม่รู้จะยังไงก็ยังไม่รู้
เดี๋ยวลองดูก่อน โอลิงยังดีอยู่
ฮะ
ไม่โอลิงยังดี
โอลิงยังดีอยู่
มีน้ำมันไหมพี่
นี่น้ำมันอยู่ในกระดอน
น้ำมันมี
มี
แต่นู่นน่ะใส่ซื้อมาตั้งแต่ตอนขามาไงผม เผื่อไว้มา ล้างเครื่องล้างอะไรด้วย ก็ซื้อให้มาดอกผมว่าผมจะไปเติมน้ำมันก่อนจะมานี่นะไปขายของเก่าเติมน้ำมันมา พอดีแกไปก็เลยว่ามาแหละกลัวจะมายากก็เลยมาพร้อมแกเลย อ่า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 
เฮ้ย
โอ้
โอ้กัดกันเหมือนหมาเลย เออ
อยู่ด้วยกันนะนี่ไม่ใช่ว่าที่ไหน
อ่ะโอเคครับเรารอชมตอนต่อไปครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม
โอ้
ฝากไลค์ฝากแชร์ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ